มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเนาะ ตัวนี้จะเป็นทางหน้าของตัวบ้าน บ้านก็จะประกอบด้วยเนื้อที่ประมาณแปดหรือเก้าคูณสิบห้าตาเมตรเนาะเจ้า ตัวนี้ทาด้วยสีทางนอกสองสี ก็คือจะเป็นสีเอาค้ำเนาะ โทนโมเดิร์น ตัดด้วยบัวสีขาว สำหรับตัวบ้านจะใช้สีประมาณสองถังเนาะเจ้า ตัวนี้จะเป็นขนาดบ้านทั้งหมด ตัวบ้านจะยกสูงขึ้นมาทั้งรวมทั้งหมดประมาณสองเมตรเจ็ดสิบเนาะเจ้า แต่ว่าคานนี่มาประมาณเมตรซาว ตัวนี้จะเป็นทางข้างของบ้านเนาะ ซึ่งเราก็กำลังจะมีพิธีจัดงานขึ้นบ้านใหม่ ตัวนี้ยกสูงเพื่อหนีน้ำเนาะ เพราะว่าแตะกี้น้ำเคยท่วม จะเป็นทางนอกของตัวบ้านทั้งหมด สำหรับตัวนี้จะมีถังน้ำราคา เก้าแสนห้าสิบพันกีบเนาะ แล้วก็พวกระบบน้ำต่างๆ ซึ่งตัวนี้เราต้องได้จ่ายเพิ่มพิเศษเนาะ แล้วก็บันได สำหรับบันไดลงทางหลังบ้านมันอาจจะบ่งามปานใดเด้อ เพราะว่าพวกเราเฮ็ดเองกับมือเนาะ ตัวนี้ก็เฮ็ดไปเอง อันนี้จะเป็นทางข้างของตัวบ้าน ตัวนี้ตัวบ้านจะประกอบด้วยหน้าต่างเจ็ดปล่อง หรือว่าเจ็ดบานเนาะ ก็จะประกอบด้วยบานไม้หนึ่งบาน แล้วก็บานกระจกหน้าต่างหกบานเนาะเจ้า ตัวนี้บัวเขาจะใช้เป็นบัวสีขาวเนาะ ตัดเพื่อจะบ่ให้เฮือนเบิ่งค้ำหลายเกินไป แต่มันก็จะคงโทนโมเดิร์นหน่อยนึง เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งด้านหน้านำกัน ตัวนี้ขอบระเบียงบ้านเขาจะใช้เป็นฮาวสแตนเลสเนาะ ตัวนี้เม็ดหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะเจ้า เขาจะใช้ไปหกหาเจ็ดเม็ดกับประมาณหกหาเจ็ดพัน หรือว่าประมาณสองล้านปลายกว่ากีบเนาะเจ้า ตัวนี้เขาจะตัดด้วยเสาหินอ่อน หินอ่อนตัวนี้เขาจะใช้ไปทั้งหมดสิบสามแก๊สเนาะ จะเป็นสีค้ำและก็สีขาวตัดกัน ตัวนี้ก็จะตกประมาณแก๊สหนึ่งห้าสิบพันกีบ รวมสิบสามแก๊สก็ประมาณหกแสนปลายสำหรับเสาหินอ่อน ตัวนี้บันไดเฮือนเราใช้หน้าสามสิบเนาะ ตัวนี้ทั้งหมดจะมีเก้า เก้าขั้น แล้วก็ตัดเป็นสองสี สำหรับตัวบันไดเฮือนนะเจ้าสำหรับกะโหลปูทางขึ้นเฮือนและก็ทางเฮือนใหญ่เขาจะใช้กะโหลลายเดียวกันเนาะ เป็นหน้าหกสิบคูณหกสิบ แก๊สหนึ่งก็ประมาณหนึ่งแสนห้าสิบห้าพันกีบเนาะ ทาง ทางด้านหน้าบันไดเขาจะใช้เป็นฝาหลุม สำหรับหินอ่อนตัวนี้เนาะ เขาก็ว่าเลือกสองสีเนาะ แต่ว่าเวลาติดออกมาจะเป็นสามสี ฮาวสแตนเลสเขาจะใช้เป็นฮาวธรรมดาเนาะ เม็ดหนึ่งพันสาม ซึ่งราคาแต่ละลายก็จะแตกต่างกันเนาะเจ้า ตัวนี้จะเป็นทางด้านนอกของเฮือน เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในนำกันเด้อ ด้านในจะประกอบด้วยสามห้องนอนแล้วแล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าม่านหรือว่าผ้ากั้งโทนสีเทาคือกันกับเรือนนะเจ้า ตัวนี้บ้านยังบ่ทันได้ขึ้นเด้อ ก็เลยว่าบ่ทันได้มีหยังเจ้า ตัวนี้จะเป็นลายกะโหลหนาหกสิบคูณหกสิบเนาะ ซึ่งเราก็บ่ทันได้อนามัย ผ้าม่านตัวนี้ ตัวนี้เราให้แปลเป็นชุดเนาะเจ้า ตัวนี้ชุดหนึ่ง สองแสนแปดสิบพันกีบเนาะ แล้วก็ระบบฝ้าหรือเพดาน แล้วก็ระบบไฟ สำหรับระบบไฟแม่นเราจะแยกออกมาต่างหากเนาะ ซึ่งมีช่างรับเหมา ราคาของช่างรับเหมาตัวนี้ตกอยู่สองล้านห้าแสนกีบเนาะ แล้วก็ระบบไฟหรือว่าซื้อสายไฟต่างๆแม่นสิบล้านกีบ รวมกันแม่นสิบสองล้านห้าแสนกีบเนาะเจ้า สำหรับไฟถ้าเป็นระบบฝ้าหรือเพดานเนาะ ตัวนี้แม่นแมตรหนึ่ง ยี่สิบห้าพันกีบเนาะ ทางในก็จะประกอบด้วยสามห้องนอนใหญ่ เดี๋ยวเราพาเข้าไปเบิ่งห้องนอนใหญ่เนาะ ตัวนี้จะเป็นห้องนอนกว้างสี่คูณห้าหรือว่าห้าคูณสี่เมตรเนาะเจ้า ตัวนี้จะเป็นห้องใหญ่ ตัวนี้จะเป็นโถพระ ห้องพระแล้วก็เตียงนอนเนาะเจ้า ตัวนี้จะเป็นห้องโถ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกห้องนึง ตัวนี้จะเป็นห้องขนาดสี่คูณสี่เนาะเจ้า ตัวนี้เป็นห้องรุ่นกลาง ตัวนี้จะประกอบด้วยเตียงนอนหนึ่งคือกันนะเจ้า และอีกห้องนึงจะเป็นห้องนอนน้อยเนาะ ขนาดสามคูณสี่เนาะเจ้า ตัวนี้ ตัวนี้สำหรับบ้านราคาหนึ่งล้านบาทหรือว่าสามร้อยห้าสิบล้านกีบเนาะ ตัวนี้สร้างอยู่ประเทศลาวเนาะ ตัวนี้จะเป็นโถทางในเฮือนเนาะ ตัวนี้จะเป็นห้องโถทางขึ้นครัวเนาะ หรือว่าห้องเก็บของ ตัวนี้ขนาดกว้าง สามจุดห้า เนาะเจ้า ตัวนี้เราจะแบ่งทางข้างมันเป็นห้องน้ำสองห้องเนาะ ห้องหนึ่งก็จะประมาณเมตรห้าสิบเนาะเจ้า ตัวนี้และตัวนี้จะเป็นห้องครัวสำหรับใช้สอยเนาะ ตัวนี้ขนาดแม่น สองจุดเจ็ดสิบ เมตรเนาะเจ้า ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นครัว แล้วก็ทางลงบันไดบ้านเนาะเจ้า ขอบใจเด้อสำหรับการติดตามและเบิ่งรับชมจนจบ เดี๋ยวคลิปหน้าพวกเราจะเอาแบบบ้านแบบใหม่มาให้เบิ่งอีก กดไลค์แล้วก็กดติดตามมาให้เด้อ ขอบใจหลายๆสำหรับคนที่ยังเบิ่งจนจบเนาะเจ้า